มาดูไม้ต้นนี้นะครับไม้ยอดเยี่ยมนะครับนี่ครับได้รางวัลยอดเยี่ยมนะครับก็แบกกับอุบลเรียบร้อยนะครับต้นนี้ก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็นี่เป็นพี่เจ้าของไม้นะครับก็มาจากอุบลนะครับหลายท่านทั้งอาจารย์ต๋องแล้วก็หลายๆท่านนะครับนี่ก็เดินทางกลับนะครับวันนี้พร้อมรอยยิ้มนะครับก็ความสำเร็จนะครับมาดูชัดๆนะครับต้นนี้ก็คือต้นเพมหน้าติดซากนะครับก็ อาจารย์ต๋องถามอาจารย์ต๋องบอกว่าก็เลี้ยงมาประมาณ อ่ายี่สิบปีนะครับเป็นไม้ที่เก่าแก่มากนะครับ ดูเลี้ยงเพมหน้าได้นานขนาดนี้ต้องสุดยอดมากนะครับนี่อุบลราชธานีนะครับ โอ้โหนี่ครับยืนงงในดงตะโกนะครับนี่มันคือสุดยอดตะโกเมืองไทยนะครับดูแต่ละต้นนี้ใหญ่อลังการมากครับดูครับโอ้ นี่ต้นนี้ก็เหมือนเอเลี่ยนเลยนะครับ ไม้ใต้ดินนะครับใหญ่ๆนะครับสวนชอพินทองดูต้นนี้ดิครับ โอ้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นตะโกแบบนี้ ต้นนี้ก็สวยมากครับดูต้นนี้ก็สวย ลีลาดีมากนะครับแต่ละต้นนี้สุดๆจริงๆ คัดสรรมาอย่างดีนะครับสวนนี้แต่ละต้น สวนชอพินทองนะครับก็อยู่ที่ศรีดานั่นเองนะครับแถวศรีดานะครับไปชมกันได้นะครับก่อนจะไม่มีให้ชมนะครับเพราะว่าโดนซื้อไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับมาดูลิ้นสามต้นนี้โอ้โห ดอก มโหฬาร ดอกแบบโหดมากนะครับนี่ของเฮียไฮนะครับเฮียไฮบุรีรัมย์ ดูดอกครับ ดอกสุดๆเลยนะครับ โอ้โห นี่ต้นไม่ใหญ่นะครับต้นไม่ใหญ่ แต่ว่าดอกนี้สวยมาก โอ้ นี่ ใกล้จะโรยแล้วนะครับก็ ใคร อยากได้เคล็ดลับนะครับก็ถามเฮียไฮบุรีรัมย์ได้นะครับ เจ้าของไม้นะครับ โอ้ ดอกสวยจริงๆนี่ครับ ดอกออกทุกทุกกิ่งทุกก้านนะ มันก็มีหลายสายพันธุ์นะครับก็มี หลายใบนะใบจิ๋ว ใบเล็ก ใบกลางแล้วก็ใบใหญ่สาม ใบนะครับลิ้นสาม สวยมากนะครับ นี่ครับเคยเห็นสะเดาหลักแสนไหมครับ ต้นสะเดา ที่เราเก็บใบกินนี่เลยครับ นี่ครับสะเดาหลักแสน แสนกว่าบาทนะครับต้นนี้ โอ้โหดูโขดเขา ฟอร์มสวยมากนะครับโขดใหญ่มาก ใครมีสะเดาสวยๆก็ลองดูนะครับ ตามหัวไร่ปลายนาของตัวเอง ราคาไปซื้อก็อาจจะไม่ใช่ราคาแสนนะครับ แต่ว่านี้มีค่าขนส่งค่าโน่นนี่นั่นนะครับ อ่า ค่าขุดค่าหลายๆอย่างนะครับ ก็หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ค่าขนส่งมา นี่ต้องเทรลเลอร์เท่านั้นนะครับ เนี่ย ก็เอามาให้ชมนะครับ สวยงามจริงๆสะเดาเนี่ยครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็สวยเหมือนกัน นะครับ เป็นสะเดาเหมือนกัน โอ้สวยงาม ต้นสะเดา นี่ก็อยู่บ้านดงบังนะครับ ไม้สวยมาก งาม ต้นสะเดานะครับ นี่ครับ เรากำลังจะขี่ผ่านนะครับ สวนบอนไซที่ใหญ่ที่สุดอีกสวนหนึ่งของเมืองไทยนะครับ ดูครับแต่ละต้นโคตรใหญ่โคตรบิ๊กนะครับ ดูเยอะมากนะครับ นั่นคือที่สวนนงนุชนั่นเองนะครับ ธรรมดาโลกไม่จำนะครับ แต่ที่นี่คือโอ้โห เล่นบิ๊กบิ๊กยักยักษ์ทั้งนั้นนะครับ สวนบอนไซนะครับ ที่สวนนงนุชนะครับ ไปชมกันได้นะครับ เยอะมากนะครับ ไม้เป็นหมื่นต้นนะครับสำหรับบอนไซนะครับ โซนบอนไซ จะพามาชมบอนไซที่ร้อยเอ็ดนะครับ ดูต้นนี้ครับ ต้นชาฮกเกี้ยนนะครับ บอนไซกระเสียวนะครับ ต้นนี้สวยมาก เห็นโครงสร้างชัดเจนนะครับ นี่ครับกระเสียว ใครมีก็ลองเลี้ยงดูครับ โอ้โห นี่สนนะครับจูนิเปอร์ สนเลื้อยนะครับ น่าจะเป็นสนไม้กระถางแหละ แต่ว่าเอามาทำได้สวยมากนะครับ ไม้ทองดำนี่ครับ อันนี้ก็เป็นพระอาจารย์นะครับ ที่ชอบบอนไซอีกท่านหนึ่งของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับท่านก็ชำนาญเรื่องสนเหมือนกันนะครับ นี่ครับ โอ้หลายต้นนะครับ อันนี้ของน่าจะเป็นของหมอต้าด้วยนะครับ หมอต้าคนจัดงานนั่นเองนะครับ นี่ชาฮกเกี้ยนนะครับ โอ้เอามาให้ชมนะครับ สวยมาก จะพามาดูบอนไซสวยๆนะครับ ที่เมืองร้อยเอ็ดนะครับ ที่งานประกวดบอนไซร้อยเอ็ดนี่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ของอาจารย์ปองนะครับ อาจารย์ปองสายห้าและก็ของอาจารย์กิตินะครับ
ของโอ้ยนี่ไงมะขามในตำนาน
จากราชบุรีนั่นเองนะครับ นี่ครับ จากกรุงเทพจาก
หยีไปด้วยได้ไหมน้อง
ราชบุรีนะครับ เดินทางมาไกลนะครับ หลายร้อยกิโลนะครับ เพื่อมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ต้องบอกว่าแต่ละต้นนี้สวยงามจริง ๆนะครับ ทั้งโมกอาจจะดอกยังไม่มาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไม้สมบูรณ์มากนะครับ แต่ว่ามะขามนี้ก็สวยงามนะครับ
ขายให้ดูโชว์
แต่ละต้นนี้สุดๆจริง ๆ นะครับ ที่มาร่วมงานประกวดบอนไซที่ร้อยเอ็ดในครั้งนี้นี่ครับบอนไซในห้างนะครับ ก็จะเข็นเข้าไปกันอย่างนี้เลยนะครับ สุดยอดนะครับ ทีมงานร้อยเอ็ด มาดูเพมหน้าต้นนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมชื่นชอบมากนะครับ ดูครับสไตล์การทำนะครับ การบิดของเขานะครับ มันสวยงามมากนะครับ มันอ่อนช้อย อายุสร้างน่าจะเป็น สิบยี่สิบ ปีนะครับ รายละเอียดนี้ยิบย่อยเลยนะครับ รายละเอียดยิบเลยนะครับ นี่คือบอนไซเพมหน้านะครับ เพมหน้าไต้หวัน จากระยองนะครับ ต้นนี้จากอาจารย์ปี้ระยองนะครับ ดูครับ เพมหน้ามันสวยดีนะครับ เพราะว่าใบเขามันเล็ก มันเล็ก มันละเอียดนะครับ มันเลยสร้างเป็นบอนไซแล้วมันก็ดูสวยงามนะครับ นี่ครับ ข้างในเขานะครับ ดูรายละเอียด ดูกิ่งย่อยข้างใน โอ้โห สุดยอดนะครับ สุดๆเลยครับ ต้นนี้ เอามาให้ชมนะครับ เป็นแนวทางนะครับ สวยงาม บอนไซเพมหน้า ลุงลุง มานี่หน่อย คลิกอันนี้ให้พี่หน่อย พี่ไม่
ฮะ
คลิกอันนี้ให้พี่หน่อย ไอ้ตรงถังขยะ พอดีพี่เขียนโปรแกรมแล้วไม่มีคนเทส
เฮ้ย
เอาเลยลองคิดให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่กล้าคลิกอะพี่ทำเสร็จแล้ว
อันเนี้ยเหรอ
เออ วันนี้เรามาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เราจะมาซูมดูกันนะครับ ว่าข้างบนสันเขื่อนนะครับ มันจะมองเห็นไหมนะครับ ด้วยกล้อง เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ดูครับ เราซูมไปตรงที่ไกลที่สุดนะครับ ก็คือตรงโน้นนะครับ จะซูมดูคนนะครับ ว่าจะมองเห็นไหมนะครับ ดูครับ โอ้ มันซูมได้ไกลมากนะครับ ซูมร้อยเท่านะครับ แล้วเวลาเราถ่ายภาพมาตรงนี้นะครับ มันจะชัดนะครับ เอ ไอ มันจะเจนภาพให้มันชัดอัตโนมัตินะครับ ดู นี่ครับ โอ้ นี่ซูมออกนะครับ คือไกลมากนะครับ นี่ครับ ดู มองด้วยตาเปล่านี่เห็นคนเท่านิดเดียวนะครับ แต่ว่ากล้องซูมก็จะเห็นคนชัดขึ้นมาหน่อยนะครับ